มาออกแล้ว ขณะนี้สินทวีเป็นตัวนำอัศวินเป็นตัวที่สองดวงชัยวงศ์เป็นตัวที่สามถัดไปเป็นปิกาจูและอัศวิน ที่โค้งปลายสาม สินทวีเป็นตัวนำ ดวงชัยวงศ์เป็นตัวที่สองอัศวินเป็นตัวที่สามถัดไปเป็นปิกาจู แฮปปี้มิลกี้ ที่โค้งปลายสิบหกทางตรงสินทวียังเป็นตัวนำอัศวินเป็นตัวที่สองดวงชัยวงศ์เป็นตัวที่สามถัดไปเป็นปิกาจูและแฮปปี้มิลกี้ ที่ปลายเก้าสินทวียังเป็นตัวนำอัศวินเป็นตัวที่สองดวงชัยวงศ์เป็นตัวที่สาม สินทวียังเป็นตัวนำดวงชัยวงศ์เป็นตัวที่สองสินทวีเป็นตัวนำอัศวินเป็นตัวที่สอง ผลการแข่งในเที่ยวที่สอง สินทวีหมายเลขสามชนะที่หนึ่งเวลาวิ่ง หนึ่งนาทีสองจุดห้าแปดวินาที อัศวินหมายเลขสองชนะที่สองเวลาวิ่ง หนึ่งนาทีสองจุดแปดสองวินาที ดวงชัยวงศ์หมายเลขหนึ่งชนะที่สามเวลาวิ่ง หนึ่งนาทีสามจุดเจ็ดหกวินาที สินทวีหมายเลขสามชนะที่หนึ่งเวลาวิ่ง หนึ่งนาทีสองจุดห้าแปดวินาที อัศวินหมายเลขสองชนะที่สองเวลาวิ่ง หนึ่งนาทีสองจุดแปดสองวินาทีดวงชัยวงศ์หมายเลขหนึ่งชนะที่สามเวลาวิ่งหนึ่งนาทีสามจุดเจ็ดหกวินาทีครับ